จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินมา จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินมา จิ๊บจิ๊บจิ๊บฉันชื่อนกกระจิบจ๊าบจ๊าบจ๊าบฉันชื่อนกกระจาบ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินไป จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบขอลา สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูดาวอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องนกน้อยเริงร่าสำหรับคุณครูดาวนะคะ ก็จะมาพาเรียนรู้เรื่องที่อยู่อาศัยของนกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านกอาศัยอยู่ที่ใดได้บ้างให้เด็กๆลองนึกและลองจินตนาการดูนะคะว่านกจะอาศัยอยู่ที่ใดได้บ้างนะคะ วันนี้คุณครูก็มีรูปภาพที่อยู่อาศัยของนกมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า เด็กๆรู้จักหรือเปล่านะคะ จะเหมือนกับที่เด็กๆคิดไว้ไหม ดูรูปแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นรังนกนะคะที่ทำอยู่บนต้นไม้นะคะ จะสร้างรังอยู่บนต้นไม้ออกลูกออกไข่อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นนกขมิ้น นกกระจอกป่า นกกระจิบ นกกระจาบค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะเป็นที่อยู่อาศัยของนกที่อาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้นะคะ โดยต้นไม้จะเป็นต้นลักษณะใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีรูตรงนี้นะคะ นกก็จะใช้ปากหรือเท้านะคะในการขุดเจาะ ไม้ตรงนี้ให้เป็นรูหรือเป็นโพรงลึกเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะอยู่อาศัยออกลูกออกไข่นะคะ นกที่ทำรังนะคะอยู่ในโพรงส่วนมากก็จะเป็นนกแก้ว นกเงือกนะคะ ที่จะอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ๆนะคะ ที่อุดมสมบูรณ์ ต่อมาค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะ ก็จะทำรังอยู่ตามบ้านเรือนนะคะ หลังคาบ้าน เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เวลามาโรงเรียนนะคะ ก็จะอยู่ตามอาคารเรียน อยู่ชั้นเรียนนะคะ อยู่บนหลังคา อยู่ตามซอกตึกของมุมอาคารต่างๆค่ะ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นนกพิราบหรือว่านกกระจอกบ้านนะคะ ที่ทำรังอยู่ตามบ้านเรือนนะคะ และต่อมานะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะเด็กๆนกที่ทำรังอยู่ใต้ดิน อันนี้มีจริงๆนะคะเด็กๆแต่ว่าส่วนมากจะเป็นนกที่อยู่ต่างประเทศค่ะ วิธีการทำรังของนกที่อยู่ใต้ดินนะคะ ก็เหมือนกับที่ทำรังอยู่ในโพรงไม้เลยค่ะเด็กๆเขาก็จะใช้ปากนะคะในการขุดเจาะใช้เท้าในการเขี่ยดินออกมานะคะ ให้เป็นโพรงใหญ่ๆ จากนั้นนะคะตัวเมียก็จะเข้าไปฟักไข่อยู่ในดินนะคะ ตัวผู้ก็จะหาอาหารมาให้ตัวเมียในการฟักไข่ไปค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆที่คุณครูหามาให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของนกนะคะ อยู่บริเวณแม่น้ำหรือว่าบริเวณกลางน้ำนะคะ ถ้าบ้านเด็กๆคนไหนนะคะ มีหนองน้ำใหญ่ๆ เด็กๆสามารถไปสังเกตดูได้เลยนะคะ จะมีนกที่ไปทำรังอยู่บริเวณแม่น้ำนกส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นนกที่เรียกว่านกเป็ดน้ำนกกระยาง พวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะกินพวกกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารนะคะ ก็จะอยู่บริเวณแม่น้ำนะคะ เพื่อที่จะหาอาหารได้ง่ายนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นที่อยู่อาศัยของนก นอกจากที่ครูนำเสนอไปหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆเห็นอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าถ่ายรูปภาพมาฝากคุณครูดาวแล้วก็คุณครูทัศน์และก็เพื่อนๆในห้องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ